คนก็วันนี้ไปสอบทั้งวันจ้าทุกคนดูนักศึกษา ไปแต่เช้า อืม นี่ลุกลุกไปสอบนะเนี่ยทุกคนนางน่ารัก หล่อมาก ดูสิ หน้าเด็กเนาะเลอลูกฉัน ลูกชายใดๆเนาะคนไปสอบอะ เออเอาจริงๆมีสมาธิไหมอะ ใจมันอยู่ที่น้ำเขาไงไปสอบยังไงก็สั่งน้ำไปกินเด้อ เออน้ำเขาไม่อร่อยหรอก น้ำเขาไม่อร่อยแต่ให้มาเปิดใกล้ๆบ้านน่ะงงไหมล่ะ ไปสอบจะหนู เหมือนวันก่อนที่บอกว่าอ่านหนังสือสอบแต่ไปแกะเพลงเพื่อนน่ะคนมัน number one น่ะ support กันเก่ง support เก่งมากทุกคน ที่สุดน่ะมีสมาธิไหมเนี่ย เขาให้ไปสอบนะลูกไม่อร่อยบอกน้ำเขาไม่อร่อยจ้ะ แต่มาเปิดใกล้บ้านหน่อยให้เขามาเปิดใกล้บ้านตัวเองอ่ะ เอาสิ ก็เกินไปยู เกินไปก็ที่หนึ่งอะครับ เนอะ จ้าไม่มีใครแย่งหรอกลูก ไม่อร่อยเลยแต่มาเปิดใกล้บ้านฉันหน่อย จะซื้อทุกวันว่างั้น จะซื้อทุกวันที่หนึ่งจริงๆนี่เขาบอกเขาที่หนึ่งที่หนึ่งเรื่องไหนไม่รู้ที่หนึ่งในการสอบหรือที่หนึ่งอะไรไม่รู้ คนมัน number one เนาะแต่ก็ส่งกำลังใจให้น้องสู้ๆในการสอบ แต่เขาเก่งอยู่แล้วคนโก้เก่งมากๆก็เนาะ ไม่อร่อยหรอก อืม ก็คิดดูน้ำแก้วไม่กี่บาทบอกแล้วค่าส่งอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ เออ แต่ก็อุดหนุนเด้อพูดเป็นเล่น ดูสิ ดูละกัน number one ไม่ number one น่ะ ไม่อร่อยแต่มาเปิดใกล้บ้านหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไร แหมเพื่อนเอ่อโพสต์ปุ๊บ เม้นปั๊บ ร้านใดเนาะจาน จะรู้ไหมล่ะร้านไหน ขนาดไม่รู้เข้ามาเม้นทันทีจ้ะ บอกเลยที่หนึ่งอะเนาะ ก็เกินไป เกินไปอยู่ไม่อร่อยหรอกถ้าเป็นพวกเราอะ ได้ไหมล่ะถ้ามันอร่อยอะถ้าเราขนาดเราบอกอร่อยให้เขามาเปิดใกล้บ้านเขาจะมาไหมเนาะ
ใครไปกินน้ำมาแล้วบ้างจ๊ะ อุ๊ยตอนนี้ไม่ได้ไปกินเลยเนี่ย ไม่ได้ไปกินเลยแต่ติดอะไรอยู่บนหัวเนี่ย <laughs> อร่อยไหมลูก ฮะ หวานก็ลดหวานลงไปสิ โอ้ย ก็กินชาน่ะชามันอร่อยชอบ ฮะ ก็ทำช้าสิก็ก็บอกอยู่กำลังเรียนอยู่เนี่ย ฮะ ชาอู
อะไร
ชาอุ่นอะไรลูก
ชาอุ่น
โอ้
ไม่ได้ยิน ไม่นี่วาสันบอกว่าอะไรน้ำเย็น
องุ่นองุ่นไม่ใช่ชาอุ่น
วาสันบอกน้ำเย็นๆอะไรอร่อยเลยบอก
เย็นๆหน่อยครับ จับไหม เป็นไงบ้างครับ เอาน้ำโค้กเลยเนี่ย